ท่านมีนามว่าพระพุทธนครพนมเจ้า
นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ
ขอกราบถวายพระพุทธมนต์สวดมนต์เจ้าพระเปลวธรรม
รอบนอกของเจดีย์นะคะของพระธาตุนะคะ
ประจำจังหวัดนครพนมขึ้นหลวงพระธาตุอุบลธาตุพนมเจ้าวาดวัดพุทธนครพระคณะสงฆ์
นี่นะคะ แล้วก็ขอฝากกัลยาณมิตรนะคะ
ที่พระพุทธรูป
ที่ได้มาพบมาเห็นคลิปนี้
ขอเสด็จของพระนครสถานพระผู้พุทธถวายพระธาตุพุทธสามตัวอดีตก้อนแก้ว
ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ในช่อง YouTube
แห่งเมืองพระพุทธ
ช่องมีชื่อว่าตามฮอยโดยกาญจนาภรณ์ฝางคำนะคะ
นี้ และขอกราบเชิญชุมชนคณะสถานสาธุชนกัลยาณมิตรญาติธรรมทุกท่านตัวผู้ได้มีโอกาส
อันนี้นะคะเราก็จะพาไปดู สถานที่
ได้เดินทางเพื่อการกราบไหว้สักการะบูชาองค์พระบรมธาตุเมืองนคร
ศักดิ์สิทธิ์หรือสถานที่คู่ ที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองแต่ละจังหวัดนะคะ
ที่ประดิษฐานวัดพุทธนครที่เป็นป่าตำบลท่าตำบล
ในวันนี้เราก็ได้มาที่จังหวัดนครพนมนะคะ
อำเภอท่าพนม
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น พระธาตุมิ่งเมืองนะคะที่วัดมรุกขนคร
จังหวัดนครพนมที่มีสิริพระบรมสารีริกธาตุทั้งเก้าพระองค์ที่ว่าเสด็จไข้หัว
จังหวัดนครพนมนะคะ
ได้เกมาหลวงเก้าเอกประจำสู่พระบรมสารีริกธาตุทรงยกเสด็จพระทรงพระทับ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบพระธาตุ เมื่อกี้จะเข้าไปข้างในพระธาตุแล้ว ตรงนี้จะอยู่ข้างนอกด้านนอกนะคะ
พระสารีริกอยู่นั่นเอง
ก็ฝากกัลยาณมิตรทุกคนนะคะที่ได้พบเห็น
ช่วงนี้ก็คือ เป็น
ในคลิปนี้ได้ชมได้พบได้เห็นแล้วฝากกด
วัน อาทิตย์นะครับที่ 23 นะครับเมษายน 2566นะครับซึ่ง
ไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ นี่นะคะ
เมื่อวานก็ได้มีการพายุ พัดกระหน่ำนะฝนตกหนัก
นี่นะคะ
พายุลูกเห็บตกด้วยนะครับก็ทำเจดีย์ให้ บริเวณพื้นที่นะครับ ทางเข้ามานะครับแต่ท่านได้เคลียร์เรียบร้อยแล้วเป็นในส่วนของต้นไม้ที่หักโค่นลงมา
นี่นะคะ
ครับ
นี่นะคะ
ทางเข้านะครับทางด้านทิศใต้ แล้วก็ทางด้านหลังข้าง
สดใสสวยงามสวยงามมากค่ะ
ส่วนพระธาตุนี้ก็ยังอยู่นะครับก็มีเครื่องมาตัดแล้วก็
เข้ามาแล้วโอ้โห ตาลุกวาวนะคะ
ทำรื้อ
เราจะได้เห็นความสวยงามพร้อมกับ
ขนย้ายในส่วนของ
ความศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ต้นไม้ที่หัก ทางบริเวณนะครับในพื้นที่แล้วก็
เห็นองค์ปู่พญานาคนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ให้